ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา ระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับรายการภาษาญี่ปุ่น กับเรื่องของเมืองไทย ชุดวันสำคัญของไทย ดิฉันปานเสกอาทรธุระสุข
สวัสดีครับこんにちは、増田です。
วันนี้เป็นตอนที่ห้านะคะ เรื่องวันมาฆบูชาค่ะ วันมาฆบูชา เป็นวันที่สำคัญทางศาสนาพุทธนะคะ ศาสนาพุทธภาษาญี่ปุ่นพูดว่าอะไรคะ
仏教、仏教。
คนไทยจะไปทำบุญกันที่วัดค่ะ อาจารย์เคยไปเที่ยววัดไทยไหมคะ
เคยครับ วัดภาษาญี่ปุ่นคือโอเตระโอเตระ
วัดไทยเป็นยังไงคะ ต่างกับวัดญี่ปุ่นไหมคะ
ต่างกันครับ วัดไทยสีสวยมาก
อาจารย์จะบอกว่า วัดไทยสีสันสดใสใช่ไหมคะ
ใช่ครับ วัดที่ญี่ปุ่นสีจะเข้มเข้มเรียบเรียบครับ
แล้วคำว่าพระภาษาญี่ปุ่นพูดว่าอะไรคะ
お坊さん、お坊さん。
คุณผู้ฟังคะ ได้รู้จักคำศัพท์ไปแล้วสามคำนะคะ บุกเกียว แปลว่าศาสนาพุทธ โอเทระ แปลว่า วัด และโอโบซัง แปลว่า พระนะคะ ตอนนี้เราไปเข้าสู่บทเรียนกันดีกว่าค่ะ ก่อนฟังบทสนทนาที่หนึ่งมาทำความรู้จักกับคำศัพท์กันก่อนค่ะ พระ
お坊さん、お坊さん。
ให้
差し上げる、差し上げる。
มาจากคำเต็มว่า
差し上げます。
ศาสนาพุทธ
仏教、仏教。
ปฏิทินจันทรคติ
陰暦、陰暦。
พระจันทร์เต็มดวง
満月、満月。
ตรงกับ
当たる、当たる。
มาจากคำเต็มว่า
当たります。
พระพุทธเจ้า
お釈迦様、お釈迦様。
ลูกศิษย์
弟子、弟子。
รวมตัว รวมพล ชุมนุม
集まる、集まる。
มาจากคำเต็มว่า
集まります。
การนัดหมาย
約束、約束。
การปรึกษา
相談、相談。
บังเอิญ
偶然、偶然。
ความมหัศจรรย์
奇跡。奇跡。
ฉลอง
祝う。祝う。
มาจากคำเต็มว่า
祝います。
ฟังบทสนทนาที่หนึ่ง เรื่องวันมาฆบูชากันเลยนะคะ
ナリーさん、お母さんはたくさん食べ物や飲み物を準備していて、忙しそうですね。何をするつもりですか？
คุณนารีครับ คุณแม่กำลังเตรียมอาหารและเครื่องดื่มมากมาย ดูท่าทางยุ่งนะครับ คุณแม่ตั้งใจจะทำอะไรครับ 明日お寺へ行ってお坊さんに食べ物や飲み物を差し上げるんです。ヒロさんも一緒に行きませんか？พรุ่งนี้จะไปวัด ถวายอาหารและเครื่องดื่มแด่พระค่ะ คุณฮิโร่ก็ไปด้วยกันไหมคะ
行きます。でも、どうして明日行くんですか？
ไปครับ แต่ทำไมไปพรุ่งนี้ครับ 明日は祝日でマーカบูชาの日です。仏教の大切な日なんですよ。พรุ่งนี้เป็นวันหยุดราชการ คือวันมาฆบูชา ซึ่งเป็นวันสำคัญทางศาสนาพุทธค่ะ
そうなんですか。明日はにがつじゅうよっかですよね。毎年じゅうよっかがマカーブチャーなんですか？
เหรอครับ พรุ่งนี้วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ แล้ววันมาฆบูชา ตรงกับวันที่ สิบสี่ ของทุกปีหรือเปล่าครับ いいえ、มาฆบูชาは陰暦さんがつ満月の日ですから、毎年違います。ไม่ใช่ค่ะ วันมาฆบูชา ตรงกับวันที่พระจันทร์เต็มดวง เดือนสาม ตามปฏิทินจันทรคติ ดังนั้นทุกปีไม่เหมือนกัน
マカーブーチャーというのはどういう意味ですか？
มาฆบูชาหมายความว่าอะไรครับ มาฆบูชาโนฮิวะ日本語で言うと万仏節にあたります。วันมาฆบูชา ถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่น ตรงกับคำว่า มังบุตสึเซสึ
万仏節？すみません、ナリさん。万仏節って何ですか？
มังบุตสึเซสึขอโทษครับคุณนารี มังบุตสึเซสึคืออะไรครับ 昔、陰暦さんがつの満月の日、お釈迦様が泊まっているところに、お釈迦様の弟子がせんにひゃくごじゅうにん集まりました。でも、その時、弟子たちは会う約束や相談を何もしていなかったんです。สมัยก่อน วันพระจันทร์เต็มดวงเดือนสาม ตามปฏิทินจันทรคติ พระอรหันต์ที่พระพุทธเจ้าทรงบวชให้จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป มาประชุมพร้อมกันยังที่พระพุทธเจ้าพำนักอยู่ ซึ่งพระอรหันต์ทั้งหมดมิได้นัดหมายหรือปรึกษากันมาก่อน
え、じゃあ偶然集まったんですか？せんにひゃくごじゅうにんも？すごいですね。
ฮะ บังเอิญเหรอครับ ตั้ง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป สุดยอดนะ เอ๊ 万仏節はその奇跡を祝う日です。ค่ะ มังบุตสึเซ็ตสึเป็นวันฉลองความมหัศจรรย์นั้น
สถานีวิทยุศึกษา
ต่อไปมาดูสำนวนที่น่าสนใจในบทสนทนากันนะคะ สำนวนแรก ฮิโร่เห็นคุณแม่เตรียมของมากมาย จึงพูดว่า คุณแม่กำลังเตรียมอาหารและเครื่องดื่มมากมาย ดูท่าทางยุ่งนะครับ
お母さんはたくさん食べ物や飲み物を準備していて忙しそうですね。お母さんはたくさん食べ物や飲み物を準備していて忙しそうですね。
จากประโยคนี้ จะขอตัดมาแค่ โอกาซังวะ ทักซังทาเบโมโนยะโนมิโมโนจุนบิชิเตอิเตะ และจะให้เป็นประโยคหนึ่งประโยคนะคะว่า คุณแม่กำลังเตรียมอาหารและเครื่องดื่มมากมาย
お母さんはたくさん食べ物や飲み物を準備しています。お母さんはたくさん食べ物や飲み物を準備しています。
จากประโยคนี้ จะแนะนำสำนวนกำลังเตรียมอะไรอยู่นะคะ รูปประโยคคือคำนามโอจุนบิชิเตอิมัสแปลว่ากำลังเตรียมคำนามตัวนั้นอยู่ ดังนั้นคำนามก็คือของที่กำลังเตรียมอยู่ในบทสนทนาคืออาหารและเครื่องดื่มทาเบโมโนยะโนมิโมโนะส่วนจุนบิชิเตอิมัสแปลว่ากำลังเตรียม มาจากคำกริยา จุนบิชิมัส แล้วผันเป็นรูปเตะเป็นจุนบิชิเตะ ในภาษาญี่ปุ่น ถ้าต้องการบอกกริยาที่กำลังกระทำอยู่ จะใช้คำกริยารูปเตอิมัส ดังนั้นกำลังเตรียมอยู่จึงเป็นจุนบิชิเตอิมัส ดูตัวอย่างอีกครั้งนะคะ คุณแม่กำลังเตรียมอาหารและเครื่องดื่มมากมาย
お母さんはたくさん食べ物や飲み物を準備しています。お母さんはたくさん食べ物や飲み物を準備しています。
กำลังเตรียมอาหารปีใหม่
お正月の料理を準備しています。お正月の料理を準備しています。
กำลังเตรียมการประชุมพรุ่งนี้
明日の会議を準備しています。明日の会議を準備しています。
กำลังเตรียมสุนทรพจน์
スピーチを準備しています。スピーチを準備しています。
สำนวนต่อไปต่อเนื่องจากประโยคตัวอย่างแรกนะคะ พอฮิโร่เห็นเตรียมอาหารและเครื่องดื่มมากมายขนาดนั้น จึงถามต่อว่า ตั้งใจจะทำอะไรครับ
何をするつもりですか？何をするつもりですか？
จากประโยคนี้ สำนวนที่จะนำมาเรียนรู้คือ つもりです เป็นการแสดงความตั้งใจของผู้พูดที่หนักแน่น จะใช้ในรูปคำกริยารูปพจนานุกรม หรือคำกริยารูปดิกฟอร์ม ตามด้วย つもりです แปลว่า ตั้งใจจะทำอะไรบางอย่างนะคะ ในบทสนทนาเป็นคำถามว่า ทำอะไร ซึ่งปกติจะถามว่า 何をしますか แต่พอใส่ความตั้งใจลงไป กริยาชิมัสก็ต้องทำให้เป็นกริยารูปพจนานุกรมก่อน นั่นคือ つるก็จะเป็น 何をする แล้วตามด้วย つもりได้เลย ดูตัวอย่างอีกครั้งนะคะ ตั้งใจจะทำอะไร
何をするつもりですか？何をするつもりですか？
ดูตัวอย่างที่เป็นประโยคบอกเล่านะคะ ตั้งใจจะออกกำลังกายทุกวัน
毎日運動するつもりです。毎日運動するつもりです。
พรุ่งนี้ตั้งใจจะไปวัด
明日お寺へ行くつもりです。明日お寺へ行くつもりです。
ตั้งใจจะเลิกบุหรี่
タバコをやめるつもりです。タバコをやめるつもりです。
ฟังบทสนทนาอีกครั้งนะคะ
ナリーさん、お母さんはたくさん食べ物や飲み物を準備していて、忙しそうですね。何をするつもりですか？
明日お寺へ行ってお坊さんに食べ物や飲み物を差し上げるんです。ヒロさんも一緒に行きませんか？
行きます。でも、どうして明日行くんですか？
明日は祝日でマーカブーシャーの日です。仏教の大切な日なんですよ。
そうなんですか。明日はにがつじゅうよっかですよね。毎年じゅうよっかがマカーブチャーなんですか？
いいえ、マーカブーシャーは陰暦さんがつ満月の日ですから、毎年違います。
マカーブーチャーというのはどういう意味ですか？
マーカブーシャーの日は日本語で言うと万物節にあたります。
万物節？すみません、ナリさん。万物節って何ですか？
昔、陰暦さんがつの満月の日、お釈迦様が泊まっているところに、お釈迦様の弟子がせんにひゃくごじゅうにん集まりました。でも、その時、弟子たちは会う約束や相談を何もしていなかったんです。
え、じゃあ偶然集まったんですか？せんにひゃくごじゅうにんも？すごいですね。
ええ、万物節はその奇跡を祝う日です。
สถานีวิทยุศึกษา
บทสนทนาที่สอง เรื่องวันมาฆบูชา มาทำความรู้จักกับคำศัพท์กันก่อนค่ะ อธิษฐานขอพร
お祈りをする。お祈りをする。
มาจากคำเต็มว่า
お祈りをします。
สักการะ
参拝する。参拝する。
มาจากคำเต็มว่า
参拝します。
ถวาย
お供えする。お供えする。
มาจากคำเต็มว่า
お供えします。
พระสงฆ์
僧侶。僧侶。
ถวาย ยกถวาย บูชา อุทิศ
捧げる。捧げる。
มาจากคำเต็มว่า
捧げます。
ธูป
線香。線香。
เทียน
ろうそく。ろうそく。
จุดไฟ
火をつける。火をつける。
มาจากคำเต็มว่า
火をつけます。
มือสองข้าง
両手。両手。
โบสถ์
本堂、本堂。
แถวแถวบริเวณรอบรอบ
回り、回り。
หมุน ไปรอบรอบ
回る、回る。
มาจากคำเต็มว่า
回ります。
ข้อกำหนด
決まり、決まり。
อย่างแน่นอน
必ず、必ず。
วนไปทางขวา
右回り、右回り。
สามรอบ
三周、三周。
พิธี
儀式、儀式。
การห้าม
禁止、禁止。
ฟังบทสนทนาที่สองกันเลยค่ะ มาฆบูชาโนฮินิ何をすると思いますか？คิดว่าทำอะไรในวันมาฆบูชาคะ
まずお寺へ行くんですよね。お母さんが準備していますから。それからお坊様に食べ物をあげるんでしょ？
เริ่มจากไปวัด เพราะว่าคุณแม่เตรียมไว้แล้ว ต่อจากนั้นนำอาหารไปถวายพระใช่ไหมครับ そうですね。じゃあ、その後は？ค่ะ แล้วหลังจากนั้นล่ะคะ
多分お祈りをするんだろうと思います。
คิดว่าคงจะอธิษฐานขอพรมั้งครับ そうですね。お寺に参拝して、花をお供えして、僧侶にも食べ物を捧げます。その後はเวียนเทียนをするんです。ค่ะ ไปสักการะที่วัด ถวายดอกไม้ แล้วก็ถวายอาหารแด่พระสงฆ์ด้วย หลังจากนั้นก็เวียนเทียน
ウィアンティアン？
เวียนเทียน 夕方、線香とろうそくに火をつけて、それを両手で持って本堂の周りを回るんです。ตอนเย็นจะเดินรอบโบสถ์ โดยถือดอกไม้ธูปเทียนที่จุดไฟด้วย
本堂の周りを回るのに何か決まりがありますか？
ในการเดินรอบโบสถ์มีข้อกำหนดอะไรไหมครับ ありますよ。必ず右回りに三周しなければなりません。เวียนเทียนというのは本堂の周りを回る儀式のことです。มีค่ะ ต้องวนไปทางขวาสามรอบค่ะ เวียนเทียนเป็นพิธีเดินวนรอบโบสถ์นี่แหละค่ะ
面白そうですね。誰でも参加できますか？
น่าสนุกนะครับ ไม่ว่าใครก็เข้าร่วมได้หรือเปล่าครับもちろん参加できますよ。あ、ヒロさん。マーカบูชาの日はお酒を買うのも飲むのも禁止ですからね。ビールもワインもダメですよ。ได้แน่นอนค่ะ เออ คุณฮิโร่ วันมาฆบูชา ห้ามซื้อเหล้า ห้ามดื่มเหล้านะคะ เบียร์ก็ไม่ได้ ไวน์ก็ไม่ได้นะคะ
สถานีวิทยุศึกษา
え、そうなんですか？休みだから昼からビールを飲もうと思っていたんですけど。
ฮะ เหรอครับ คิดว่าจะดื่มเบียร์ตั้งแต่กลางวัน เพราะว่าเป็นวันหยุดนะนี่ ダメです。他の仏教の重要な日もお酒を飲めませんから気をつけてくださいね。ไม่ได้ค่ะ วันสำคัญทางศาสนาวันอื่น ก็ห้ามดื่มเหล้านะคะ ระวังตัวด้วย มาดูสำนวนที่น่าสนใจกันค่ะ สำนวนแรกในบทสนทนา นารีถามฮิโร่ว่า คิดว่าทำอะไรในวันมาฆบูชา ฮิโร่ตอบว่า เริ่มจากไปวัด เพราะว่าคุณแม่เตรียมไว้แล้ว ต่อจากนั้นนำอาหารไปถวายพระใช่ไหมครับ
まずお寺へ行くんですね。お母さんが準備していますから。それからお坊様に食べ物をあげるんでしょう。まずお寺へ行くんですね。お母さんが準備していますから。それからお坊様に食べ物をあげるんでしょう。
จากประโยคนี้จะขอหยิบประโยคนำอาหารไปถวายพระมาแนะนำนะคะ อาจารย์มาสุระคะ ขออีกรอบนะคะ ถวายอาหารแด่พระสงฆ์
お坊様に食べ物をあげます。お坊様に食べ物をあげます。
จากประโยคนี้จะแนะนำการใช้สำนวนให้อะไรแก่ใครนะคะ รูปประโยคคือคำนามหนึ่งนิคำนามสองโออาเกมัสคำนามหนึ่งนิคำนามสองโออาเกมัสแปลว่าให้คำนามสองแก่คำนามหนึ่งดังนั้นคำนามหนึ่งคือบุคคลที่เราจะให้ของคำนามสองคือของที่เราจะให้ส่วนอาเงมัสเป็นคำกริยาแปลว่าให้ในบทสนทนาคำนามหนึ่งคือพระโอโบสมะคำนามสองคืออาหารทาเบโมโนะดูตัวอย่างอีกครั้งนะคะถวายอาหารแด่พระสงฆ์
お坊様に食べ物をあげます。
お坊様に食べ物をあげます。
ให้การ์ดแก่พ่อ
父にカードをあげます。父にカードをあげます。
ให้ดอกไม้แก่แม่
母に花をあげます。母に花をあげます。
ให้ขนมแก่เด็ก
子供にお菓子をあげます。子供にお菓子をあげます。
สำนวนต่อไปค่ะ พอพูดถึงเวียนเทียน ฮิโร่ก็อยากจะไปเวียนเทียน จึงถามนารีว่า ไม่ว่าใครก็เข้าร่วมได้หรือเปล่าครับ
誰でも参加できますか？誰でも参加できますか？
ประโยคนี้เป็นประโยคคำถามนะคะ ดิฉันขอทำเป็นประโยคบอกเล่านะคะ ไม่ว่าใครก็เข้าร่วมได้
誰でも参加できます。誰でも参加できます。
誰でもมาจากการนำคำว่า 誰แปลว่า ใคร กับคำว่า เดโมแปลว่า ไม่ว่า แม้แต่ มาใช้ด้วยกันเป็น 誰でもก็จะได้ความหมายว่า ไม่ว่าใคร ซึ่งหมายถึงทุกคน แล้วนำประโยคอื่นๆ ที่ต้องการจะบอกมาวางต่อได้เลยค่ะ ดูตัวอย่างอีกครั้งนะคะ ไม่ว่าใครก็เข้าร่วมได้
誰でも参加できます。誰でも参加できます。
คนไทย ไม่ว่าใคร ก็รู้จักวันเฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
タイ人なら誰でも王様の誕生日を知っています。タイ人なら誰でも王様の誕生日を知っています。
ถ้าออกกำลังกาย ไม่ว่าใครก็มีสุขภาพที่แข็งแรง
運動したら誰でも健康な体になれます。運動したら誰でも健康な体になれます。
ไม่ว่าใครก็สามารถรับประทานอาหารที่นี่ได้
誰でもここで食事することができます。誰でもここで食事することができます。
ฟังบทสนทนากันอีกครั้งค่ะ มาคาบูชาโนฮินิ何をすると思いますか？
まずお寺へ行くんですよね。お母さんが準備していますから。それからお坊様に食べ物をあげるんでしょ？
そうですね。じゃあ、その後は？
多分お祈りをするんだろうと思います。
そうですね。お寺に参拝して、花をお供えして、僧侶にも食べ物を捧げます。その後は、เวียนเทียนをするんです。
ウィアンティアン？
夕方、線香とろうそくに火をつけて、それを両手で持って本堂の周りを回るんです。
本堂の周りを回るのに何か決まりがありますか？
ありますよ。必ず右回りに三周しなければなりません。เวียนเทียนというのは本堂の周りを回る儀式のことです。
面白そうですね。誰でも参加できますか？
もちろん参加できますよ。あ、ヒロさん、マーカブーシャの日はお酒を買うのも飲むのも禁止ですからね。ビールもワインもダメですよ。
え、そうなんですか？休みだから昼からビールを飲もうと思っていたんですけど。
ダメです。他の仏教の重要な日もお酒を飲めませんから気をつけてくださいね。
สถานีวิทยุศึกษา
ที่ประเทศญี่ปุ่น คืนก่อนวันขึ้นปีใหม่ ชาวญี่ปุ่นจะพร้อมใจกันฟังเสียงระฆังโจยาโนะคาเนะ ซึ่งเป็นการตีระฆังจากวัดทั่วประเทศญี่ปุ่น และมีการถ่ายทอดทางสถานีโทรทัศน์ และวิทยุ อำนวยความสะดวกให้สำหรับผู้ที่ไปวัดไม่ได้ วัดต่างๆ จะมีพิธีการตีระฆังเป็นจำนวน หนึ่งร้อยแปด ครั้ง เพราะคำสั่งสอนในศาสนาพุทธนั้นกล่าวไว้ว่า มนุษย์มีบาป หนึ่งร้อยแปด ชนิด เชื่อว่าการตีระฆังจะเป็นการขับไล่กิเลสชั่วร้าย หนึ่งร้อยแปด อย่าง ที่มีอยู่ในตัวมนุษย์ให้ออกไป เมื่อเสียงระฆังครั้งที่ หนึ่งร้อยแปด ดังขึ้น ถือว่าทุกคนได้เข้าสู่โลกใหม่ มีอิสระที่จะเริ่มปีใหม่ ด้วยสภาพที่ใสสะอาด เพื่อจะได้ต้อนรับวันขึ้นปีใหม่ ด้วยจิตอันบริสุทธิ์ คุณผู้ฟังคะ สำหรับวันนี้ เวลาของรายการภาษาญี่ปุ่น กับเรื่องของเมืองไทย ชุดวันสำคัญของไทยได้หมดลงแล้ว พบกับดิฉันปานเสกอาทรธุรสุข และอาจารย์ฮิโรซึกุมาสุดะในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ さようなら。
さようなら。